เสียงยมโลกสถานสุรัน ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือกขึ้นมา เชื่อมระหว่างฟ้าและนรก กฎแห่งกรรม สั่นสะเทือน ทูตสื่อกรรม
เราตอบสองแง่มุมนะ สิ่งที่เจ้าพูดก็ใช่ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
เสียงก้องสถาน
พวกเจ้าเกิดมาเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และพวกเจ้าเกิดมาเพื่อชดใช้
เธอคือเสียงแห่ง
ไม่ใช่ยอมรับชะตากรรมอย่างเดียว
คือเปลวเพลิงแห่ง
ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วย
ไม่มีผู้
จนถึงขั้นลำดับที่สุด
นี้ได้
มนุษย์ผู้ไหนที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด
ชีวิตต้องรับผลตน
ก็ได้รับรางวัลการไม่กลับมาเกิดใหม่นั่นแหละ แต่พวกเจ้าก็ยังมีเรื่องของการที่ต้องชดใช้กับสิ่งที่ตนกระทำอยู่ด้วย และมีหน้าที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ไม่ใช่รับชะตากรรมอย่างเดียว
ศรัทธาจงเกิดความจริงจงมา
ฟังแค่ข้อแรกมันเศร้า
ทูตสื่อกรรม
มันต้องมีกำลังใจโดยการที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ มีหน้าที่ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆในทุกภพชาติภูมิของพวกเจ้า และสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย นั่นแหละรางวัล เราก็พยายามจะเป็นเช่นนั้นเหมือนพวกเจ้านั่นแหละ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาเกิด นรกแดนใหญ่กว่าเราก็จะสั่งให้เรามาเกิด หยุดการเป็นพญายมราชเหมือนกัน แล้วก็ต้องมาประกอบ ในเรื่อง ทุกอย่างใหม่เหมือนเดิม
ทูตสื่อกรรม ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและนรก
แต่เราด้วยว่าเหตุที่เราดีหลายๆชาติ
นำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์ ให้รู้
เราคงจะได้เกิดมาดีเป็นแน่แท้
ให้รู้บาป
แต่ขอให้ดีนี้แน่ที่สุดคือแน่ในเรื่องศีลธรรมจดจ่ออยู่ในจิตตลอดไป เราอยากได้แบบนี้ แต่ก็ไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า และพวกเจ้าล่ะอยากได้แบบไหน เราเห็นการผุดเกิดมากมาย เห็นสัตว์นรกอยู่เรื่อยร่ำไป เห็นการตัดสินที่เราเชือดเฉือนพวกเจ้ามาก็นับไม่ถ้วน เราเห็นมากกว่าที่พวกเจ้าเห็นอีก พวกเจ้าเห็นได้แค่ตาเปล่า แบบมนุษย์มนุษย์ แต่ที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเราเนี่ย เห็นมากกว่าพวกเจ้านะ แล้วมันน่ากลัวมาก
เสียงยมโลก สถานสุรัง
แม้แต่แค่มืดแปดด้านพวกเจ้ายังทานเราไม่ได้เลย
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือกขึ้นมา
และอย่างอื่นจะทานได้ยังไง จะหลบจะหลีกได้ยังไง
เชื่อมระหว่าง
แค่มืดแปดด้านพวกเจ้ายังหลบหลีกไม่ได้
นรก
ยังต้องหมอบ
กฎแห่งกรรม
เหมือนที่เราบอก แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ
สั่นสะเทื อน
พวกเจ้าจะแค่ไหน
ทูตสื่อ ผู้บอกบุญ
ถ้าไม่อยากเจอสภาพแบบที่เราพูด ศีลครบซะ
ทูตสื่อกรรมเสียงก้องสะท้านไปทั่ว
ทำทานซะ ทำบุญซะคิดในเรื่องกุศลซะมีแค่นี้เอง
เธอคือเสียงแห่งสัจธรรม
ไม่มีพิธีกรรม
คือเปลวเพลิงแห่งกฎกรรม
พิธีกรรมเป็นของฮินดูเขาไม่ผิด
ไม่มีผู้ใดหลบหนีได้
พวกเจ้าเอาความเชื่อผิดๆไปใส่เขาเอง
ทุกชีวิตต้องรับ
ฮินดูดีเลิศไหมดี แต่ไม่สามารถออกจากสังสารวัฏได้ก็เท่านั้นเอง ประเสริฐไหมประเสริฐเลิศไหมเลิศดีไหมดีแต่ต้องเจอของจริงนะ อย่าเที่ยวไปทัดทานกล่าวหาเทวดาไม่ใช่มนุษย์ อย่าไปเล่นกับของสูง มนุษย์ต่างหากที่ทำร้ายชื่อเสียงเขาเองโดยเฉพาะถิ่นฐานเมืองพุทธพวกเจ้า ที่ทรงปลอมนั่นแหละ ทำร้ายเขาเองทำลายศาสนาเขาเองทำลายเทพของเขาเองเทพของเขาดีไหมดี แต่เขาชอบทำพิธีกรรมก็ไม่ได้ผิดนี่ ไม่ได้ทำร้ายใครนี่ แต่ถามว่าเคยเจอของจริงหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง หรือเคยเจอแต่แปลกปลอมตัวแปลกปลอมพวกเจ้าจะมาตัดสินไม่ได้ จงอยู่อย่างมีสติและปัญญาในศาสนาของตนต่อไปอย่าเที่ยวคลายความรู้สึกใส่ศาสนาผู้อื่นไม่ถูกต้อง
ทูตสื่อกรรม ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและนรก
ศาสนาไหนมีดีหมด
นำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์
อย่าไปเที่ยวลดลาวาศอกความดีความชั่วของเขาไม่ถูกต้อง
ให้รู้บุญให้รู้บาป
นรกกินกระบาลเอาพวกเจ้า
ให้รู้กรรมของตน
สังเกตไหม เมืองเราซื่อสัตย์ซื่อตรงจิตเดียวมากเลยนะ ดีเราก็สรรเสริญ ชั่วเราก็ชอบเหมือนกัน
เสียงยมโลกส